สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะ ประจำวันที่ 9 มีนาคมปี 66 นะคะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 7 กับ 0 60 63 67 69 รูดเอาเด้อ เราเขียนตัวไขว้ให้นะ 90 92 93 96 นะ ทำไมงั้นก็จับ 2 คู่นี่เนอะ792 460 790 690 นะ จับหันมาตรงนี้เลยเนาะ จับคู่ก็ 60 06 79 97 นะคะ 179 579 379 779 นะ ถ้ามันมาเบิ้ลเนาะ260 460 860 นะคะ เลขคู่เลขคี่นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ 67 90 อย่างนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 30 33 34 36 37 60 63 64 66 67 จับคู่ก็ 36 34 67 นะ 47 973 460 370 462 371 375 379 นะ เลขคี่นะคะ 460 462 468 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ทางนี้ 6 กับ 0 ที่ 4 กับ 6 ก็ 460 เนาะ อันนี้ 37 อันนี้ 79 ก็ 379 นะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ